นายกมลภพ วีระพละ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่า หลังจากสลากออมทรัพย์ ธอส. ชุดพิมานมาศพลัส ได้รับการตอบรับจากผู้รักการออมเป็นอย่างมาก ตรุษจีนนี้ ธอส. จึงเปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ ธอส. ชุดพิมานมาศ ปี 2568 ราคาหน่วยละ 50,000 บาท อายุสลาก 2 ปี ให้ผลตอบแทนหน้าสลากสูงถึงร้อยละ 1.25 ต่อปี พร้อมลุ้นรับเงินรางวัลใหญ่ตลอด 24 งวด สลากออมทรัพย์ ธอส. ชุดพิมานมาศ ปี 2568 เป็นสลากออมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนและโอกาสถูกรางวัลสูง เพียงซื้อสลากออมทรัพย์ 10 หน่วย ก็สามารถถูกรางวัลเลขท้าย 1 ตัวทุกงวด โดยบุคคลธรรมดาจะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้จากดอกเบี้ยและเงินรางวัลสลากออมทรัพย์ ผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากผ่านแอปพลิเคชัน GHB Origin และ ธอส. ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2568 และออกรางวัลครั้งแรก วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธอส. ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GH Bank Call Center โทร 02 645 9000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน GHB Origin และ www.ghbank.co.th.